สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวราศีเมษนะคะ อันเนื่องมาจากนะคะดวงดาวใหญ่ๆนะคะ มีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายราศีหลายดวงเลยทีเดียวนะคะ ในปีพุทธศักราช 2565 นั้นจะส่งผลอย่างไรต่อชาวราศีเมษนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarphar channel ทาง YouTube ด้วยนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นการนำเอาลัคนาราศีเมษค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ท่านผู้ชมควรนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ ไปปรับนะคะกับชีวิตของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะคำพยากรณ์นะคะเป็นผลในด้านดีนะคะ เป็นผลดีแก่ท่าน ท่านก็มีความสุขนะคะ ก็ขอให้นำคำพยากรณ์ตรงจุดนั้นค่ะ ไปเป็นแนวทางแล้วก็ปรับให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคำพยากรณ์ใดที่ท่านผู้ชมไม่ชอบนะคะ แล้วก็ไม่ได้เชื่อในตรงจุดนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านมองผ่านตรงนี้ไป แล้วก็ขอให้ถือว่านะคะ ไม่ได้พยากรณ์ให้สำหรับท่านที่จะมาฟังตรงจุดนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามการพยากรณ์ท่านก็ควรจะมีสติและก็มีวิจารณญาณในการพิจารณาในการพยากรณ์ในคลิปนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ในตรงจุดลัคนาราศีเมษนั้นมีดาวพระราหูดวงนี้นะคะ มาทับที่ลัคนาตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมปี 65 ค่ะ ยาวไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ 17 ตุลาคมปี 66 ตลอดระยะเวลา 1 ปีครึ่งนะคะ ที่ดาวพระราหูทับตรงจุดนี้แต่อย่าลืมค่ะ ดาวพระราหูดวงนี้ของชาวราศีเมษถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ มาจากเรือนโชคลาภนะคะ มาทับที่ลัคนาก็น่าจะส่งผลดีในเรื่องโชคลาภมีโชคลาภต่างๆเข้ามามากมายกายกองไม่ว่าจะลาภทางด้านสิ่งของลาภทางด้านเรื่องการเงินหรือแม้แต่ลาภของสัตว์สองเท้านะคะที่เข้ามาแต่อย่างไรก็ตามท่านผู้ชมคะจะต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะว่าดาวพระราหูดวงนี้ค่ะในดวงของท่านโคจรให้คุณหรือให้โทษกับท่านมากน้อยเพียงใดด้วยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อกี้เราพูดในแง่ด้านดีของดาวพระราหูแล้วใช่ไหมคะ ในเรื่องของโชคลาภแต่อย่าลืมนะคะ เมื่อดาวพระราหูดวงนี้ค่ะมาทับที่ลัคนาโดยทั่วๆไปนะคะ มักจะเกิดนะคะที่สังเกตเห็นก็คือบางท่านก็อาจจะเกิดการถูกใส่ร้ายป้ายสีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษนะคะ ตลอดรวมไปถึงนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุ หรือบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์เลิกลากับคนรักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ให้มีสตินะคะ อะไรที่เข้ามาเราก็จะรู้แล้วล่ะว่าโอเค Jirar พยากรณ์ไปมันจะมีเกณฑ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่างไรก็ตามเราก็เอาเป็นแนวทางค่ะเพื่อที่จะได้กันได้แก้ให้ได้ถูกต้องนะคะ ช่วงระยะที่ดาวพระราหูนะคะทับที่ลัคนาตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมชาวราศีเมษนะคะอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะคะช่วงระยะเวลานี้เขาเรียกว่าทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาปค่ะใครมาชวนให้เราไปทำอะไรไปลงทุนอะไรนะคะก็ขอให้มีสติแล้วก็พิจารณาให้ดีๆค่ะไม่งั้นนะคะอาจจะโดนถูกหลอกนะคะให้ไปทำผลประโยชน์ให้เขาแล้วสุดท้ายนะคะเราจะต้องมารับในสิ่งที่มันไม่ดีหรือต้องมารับกรรมในตรงจุดนั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะดาวดวงต่อไปเลยนะคะก็คือดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะจะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศนะคะตั้งแต่วันที่8เมษายนปี65ค่ะแล้วเขาจะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่19เมษายนปี66ตลอดระยะเวลา1ปีดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีในภพวินาศนั้นนะคะ ก็จะหมายถึงว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านชาวราศีเมษนะคะอาจจะทำงานที่ไม่ตรงกับสายงานที่ท่านเรียนมาเลยก็ได้หรือท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานตลอดระยะเวลาทำอีกอย่างหนึ่งแต่ตอนระยะเวลาที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะมาอยู่ในเรือนวินาศท่านก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะจะทำงานอีกอย่างหนึ่งที่ท่านไม่คุ้นเคยมาก่อนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะและดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะก็หมายถึงภพสุภะด้วย มาอยู่ในเรือนวินาศเช่นนี้นะคะท่านอย่าลืมค่ะ ท่านต้องให้ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ให้คุณกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะให้โทษกับท่านหรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลท่านอย่างไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้ค่ะจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมชะตาของท่านค่ะว่าดาวพระพฤหัสดวงนี้ให้คุณให้โทษท่านมากน้อยเพียงใดนะคะตรงจุดนี้อย่าลืมนะคะหมายถึงว่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือท่านหรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็น ในลักษณะก็คือ ไม่ได้ช่วยเหลือท่านไม่ได้อุปถัมภ์ท่านก็เป็นไปได้ในลักษณะ2เรื่องนะคะอยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านนั่นเองนะคะ และในตรงจุดนี้อีกเช่นเดียวกันนะคะช่วงระยะเวลานะคะประมาณวันที่8เมษายนปี65ไปจนถึงวันที่19เมษายนปี66นั้นดาวพระพฤหัสเดินโคจรเข้าเรือนวินาศถ้าท่านใดนะคะมีญาติผู้ใหญ่นะคะช่วงระยะเวลานี้นะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของท่านด้วยนะคะท่านมีเกณฑ์จะสูญเสียญาติผู้ใหญ่นั่นเองนะคะเราก็มาดูตรงจุดนี้เลยนะคะคือดาวพระเสาร์ค่ะดาวพระเสาร์อยู่ในภพการงานของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63แล้วนั้นนะคะแล้วเขาจะอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่28กุมภาพันธ์ปี66ค่ะเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลา2ปีครึ่งนั้นนะคะดาวการงานของท่านได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายถึงว่าการงานของท่านมีความมั่นคงนั่นเองนะคะจะมั่นคงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะการงานจะมั่นคงหรือจะประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตามท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยท่านจะต้องมีความ มุมานะอดทนนะคะ เพื่อที่จะทำตรงนี้ให้ได้นะคะ งานนั้นไม่ใช่เป็นงานง่ายๆนะนั้นงานที่ท่านทำเป็นงานที่ยากพอสมควรค่ะ เป็นงานใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาใหญ่ ๆ เข้ามาเพื่อให้ท่านแก้ไขนะคะ ถ้าท่านมีความอดทนแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานของท่านนั่นเองค่ะ การงานของท่านก็จะมั่นคงไปเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรนะคะ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษนะคะ มีดาวมฤตยูมาอยู่ตรงจุดนี้เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปีพ.ศ. 65 นะคะ เขาก็จะอยู่ไปเลยนะคะ จนถึงเดือน วันที่ 1 ธันวาคมปี 65 แล้วเขาก็จะเดินวิปริตถอยหลังกลับไปทับที่ลัคนาชาวราศีเมษอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่ 8 มีนาคมปี 66 เขาก็จะกลับมาเข้าที่การเงินของชาวราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะคะ ก็จะมีเกณฑ์การหาเงินโดยวิธีที่ท่านไม่เคยหามาก่อนเลยนะคะ อย่างที่จีราบอกตั้งแต่ต้นๆนะคะ ว่าการงานของท่านอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง หรือบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่อง เทคโนโลยีต่างๆ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะในช่วงปี 64 นี้นะคะ ไปจนถึงปี 65 นะคะ ถ้ามีอะไรเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ที่ จะค่อนข้างใกล้เคียงกับที่จิราพยากรณ์ไป ท่านก็สามารถเอาตรงนั้นขึ้นมาเป็นแนวทางแล้วก็ปฏิบัติได้เลยนะคะ มันเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ที่จะนำท่านไปสู่ ยุคการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของท่านนั่นเองนะคะ ตรงจุดการเงินนี้นะคะ ดาวมฤตยูตรงจุดนี้ค่ะ ถ้าในดวงเดิมของท่านนะคะ ดาวดวงนี้นะคะ ให้คุณกับท่านมากๆนะคะ ท่านเชื่อไหมคะ ท่านจะสามารถพลิกเรื่องการเงินของท่านจากที่ไม่มีกลายเป็นมีไปเลยก็ได้ค่ะ หรือจากที่มีมากๆกลายเป็นไม่มีไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดาวดวงนี้มักจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมค่ะว่าพื้นชะตาเดิมของท่านนะคะ มีดาวดวงนี้เป็นอย่างไรนะคะ และเมื่อดาวมฤตยูเข้ามาอยู่ในภพการเงินก็ส่งผลไปจนถึงเรือนมรณะนั่นแหละค่ะ ก็หมายความว่าท่านจะต้องมีสติในการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินหรือการหาเงินต้องมีสตินะคะ ท่านจะได้ดีหรือไม่ดี ท่านจะหมดตัวหรือท่านจะสามารถสร้างตัวเองได้ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเองนะคะ ถ้าตรงภพการเงินตรงจุดนี้นะคะของท่านนะคะ ส่งผลไปในทางที่ดีนะคะ ท่านเชื่อไหมคะ ดาวดวงนี้ส่งผลยาวไปถึง 7 ปีเลยนะคะ ท่านจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีหรือท่านจะยากดีมีเป็นยาจกก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมค่ะ และก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ต้องไปกังวลมากนะคะ เอาคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะ เป็นแนวทาง เมื่อเรารู้แล้วนะคะ ถ้าไปในทางที่ดีเราก็ เตรียมรอรับไว้เลยนะคะแต่ในทางที่มันเสียนะคะเราก็ต้องกันต้องแก้ให้ได้เสียน้อยที่สุดนะคะนี่คือการฟังคำพยากรณ์ค่ะอย่าไปวิตกกังวลแล้วก็อย่าไปตำหนินะคะว่าการพยากรณ์นี้นะคะไม่สร้างสรรค์จิระอ่านกะคำพยากรณ์ไปตามหลักของวิชาโหราศาสตร์ไทยค่ะดีก็ว่าดีไม่ดีก็ว่าไม่ดีนะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยค่ะอย่าลืมค่ะท่านจะต้องมีสติและนำคำพยากรณ์ไปปรับกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะไม่ได้พยากรณ์ดวงของท่านคนเดียวนะคะเป็นการพยากรณ์โดยรวมๆค่ะ จากการพยากรณ์ก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวราศีเมษในปี 65 นะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะที่มาทับที่ลัคนานั้นค่ะมาจากภพโชคลาภก็ต้องส่งผลดีแล้วก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วยนะคะก็แสดงว่าจะได้ผลดีเสียมากกว่านะคะถึงแม้พื้นดวงเดิมของท่านอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่เมื่อดวงดาวมาได้ตำแหน่งที่ดีก็จะส่งผลในแง่ที่ดีแต่อาจจะไม่ดีเลิศนั่นเองค่ะแล้วก็หมายถึงการเงินด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ช่วยเหลือเกื้อกูลท่านนะคะก็อยู่ที่การกระทำของเราเองนะคะผู้ใหญ่จะดีมีเมตตาก็อยู่ที่การกระทำเราค่ะรู้บุญคุณของท่านนะคะแล้วก็ปฏิบัติตัวทำงานหรือปฏิบัติตัวให้ไปในทางที่ดีนะคะผู้ใหญ่ก็ต้องมองเห็นในสิ่งที่ดีๆของเรานะคะและอย่าลืมนะคะเมื่อดาวพระราหูมาจากภพโชคลาภท่านได้ทั้ง ลาภของสิ่งของรวมไปถึงนะคะสัตว์สองเท้าด้วย ท่านดีไม่ดีในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เจอคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ค่ะถ้าท่านใดมีคนรักอยู่เก่าก่อนแล้วนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะก็ขอให้พิจารณาให้ดีๆในเรื่องของความรักความผูกพันนะคะ ถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ